อ้ายสิฮิสิฮิน้องบ่ บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้อ มื้อนี้มื้อนี้จะพามาหาหน่อไม้แล้วก็ได้แล้วหาแล้วถ่ายทอดสดไปให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวสิว่าสร้างภาพนะจ๊ะ คนที่บอกว่าเราสร้างภาพเนี่ย เมลลี่ เมลลี่ นัดด่วนมาหาแข่งกันเลย บินมาเลยสกลนครอ่ามาเขาสั่ง หวยออกดู เห็นบ่เอฟเอาซุ่มแน่เขาสิว่าเขาสั่งภาพดิลูก สิว่าเอื้อยมึงหาแค่อยู่แนวกินบ่เป็นเด้ หนึ่งสองสาม แน่ ได้แล้ว นี่เห็นบ่นอหนึ่งแต่ว่าในตะกร้านี่หลายแล้วพี่ อันนี้อยู่นี่เนาะ อันเวลาเฮาอันเขามานี่ก็แหน่จักหน่อย อันนี้เป็นนอ เอฟซูมหน่อย อันนี้มันเป็นนอตับเต่ามันเนาะอันบ้านไม่เอิ้นนอแต่เต่า มันก็คือว่ามันจะขึ้นมาจากอันตรงนี้อีกที่หนึ่งนี่ขึ้นมาจากตรงนี้ มันก็สิได้บ่ไม่หลาย ได้แต่นอนหน่อยๆเด้ นอนใหญ่เขาเจ้าเอาเลย ว้ายขี้กี้คือ บางเด้ออย่าสิซับมันมีอุปสรรคหลายเฮาต้องซับจึกทีเดียว เสียงบ่ค่อยเข้า สิว่า กึกน่ะก็ไปต้มกินกับแจ่วแซ่บคัก อันนี้นอแต่เตามันนี่หน่อยๆนี่เนี่ย แป๊บนึงสิหลุด มานอใหญ่บัดนี้ซุ่มนอก่อน ซุ่มนอกันนี่ล่ะ นี่นี่นี่นอนี่เด้อ นอนี่เห็นบ่ เห็นบ่ นอนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เด้อ เอาซับออกอย่าออกเอาสู้ให้เพิ่นเบิ่งละอย่าฝ่าอย่าฝ่า เอาไปสิซับ โอ้ยหันมาพี่หันพี่ หันมาทางพี่ก่อน อุ้ยนอเป็นไงนึงวะ นอไรบ่นี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังวะนอไม้ไรอันบ่ไอ้โน่นั่ง
หน่อบง
โอ้ยบ่แม่น จึกหนึง เสียงบ่คมวะ น่าแล้วกึก มือแง่เข้าไปมัน โอ้ยงออูงูอย่าโผล่มาเด้ออย่านี่สัว โอ้ย ว้า ได้แล้ว โอ้ยหน่วยใหญ่ เห็นบ่ งามคือคนเนาะพรีเซนเตอร์นะคะ มื้อนี้มาเป็นพริตตี้กลางป่าเด้อจ้ะเป็นพริตตี้หาของป่าพริตตี้หน่อไม้พริตตี้หน่อไม้ โอ้ยไป ไปเอา